7 Jahre in der Stille bezahlt.
น้องนาชากินขนมครกเยอรมัน
Du glaubst, du kennst mich, du kennst mich doch längst nicht. Fick eure Rap, bei mir der Käfig zu eng ist. Der Himmel gab mir das Talent, meine Gang gab mir Samples.
มันเป็นแป้งแล้วก็ โรยด้วย
Versus Tennis, Beat Samples, die Zeichen warfen die Schatten meiner Ankunft voraus und Frauen greifen auf den Maisfeldern Kansas.
น้ำตาล ด้านหลังเอง
Wie sieht's aus? Da ist Hall irgendwo drauf. Kannst du den runternehmen?
เป็นไงคะ
Okay.
อร่อยค่ะ
Und ich flieg mit Lichtgeschwindigkeit an euch vorbei. Okay.
อยากได้อันนี้ Kirsche
หมักฝรั่ง
Nein, Bonbon.
แล้วหมักฝรั่งเคี้ยวไม่ได้เดี๋ยวปวดฟัน
Bonbon Kirsche เพื่อ Fruchtbonbons ของน้ำที่หนูกินที่ลูเบกมาที่หนูกินมันเป็น Kirschsaft ที่หนูชอบกินเป็นแค่เป็นบองบองหนูชอบ นี่ที่แม่รักของหนูกินมา
<laughs> ไหนหันหน้ามาหันหน้ามาหันข้างหน้ามาให้มามาดูสิ
สีชมพูสวยกว่า
หมุนขนมสิคุณ
ลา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 
ไหนสีชมพูหันหน้ามา หมุนกลับหน้ามา เหมือนบาร์บีคิวเลย
ที่แม่กินของหนูหมดมา
สีชมพู เอออร่อย มากินของหนูหมดถุงเลย
เนี่ยเป็นถุงอย่างนี้จ้ะนี่ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่คนละแบบ
เนี่ย เป็นอย่างนี้
ใช่
แม่กินหมดมา
มันอร่อย
หนูอยากได้อันนี้
มีเงินไหม
มันที่ข้างในในปากแล้วก็เป็นรสชาติสตรอเบอรี่แล้วก็เปรี้ยวมากด้วยแต่อร่อยนะ
ขอดูขวดหน่อย เป็นขวดแบบนี้เหรอหนูเคยกินแล้วเหรอ
เคยหนูซื้อมา
เคยมาซื้อกับใคร
ซื้อคนเดียวกับ เนี่ยตอนกลับโรงเรียน
ตอนกลับจากโรงเรียน แหมเดี๋ยวนี้อิสระน่าดูเลยอยากกินอะไรก็ซื้อใหญ่เลยลูกสาว อีกแล้วครับท่านกินข้าวกับอะไรคะ
กับเป็ด
แม่บีลองรองเท้าคู่ใหม่นี่ อันนี้คู่เก่าที่ใส่มา อันนี้คู่ใหม่ คนนี้คือใคร สวยไหม